สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับเนาะมาวัดปู่สายเขมรครับพี่น้องโค้งสุดท้ายครับ ปู่บอกบ่าวเฒ่าครับ ปู่ทำพิธีนะครับเนาะกับแนวทางเลขเงินห้างครับพี่น้องกับและกเตารีดโบราณหงอนไก่ครับผมกับเอาจังเข้าไปฟังไปชมน้ำกันนะครับเนาะกับปู่ว่าดวนเดอร์บ่าวเฒ่าสันครับผมเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาท่านผู้ชมพาพี่พาน้องนะครับเนาะ ครับเข้าไปกราบนมัสการปู่เข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันเด้อครับพี่น้องบ่าวเฒ่าบ่เว้าหลายครับผมเอาครับเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันครับ
ผมทมาเลขปูน
ครับ
เขารูดตั้งแต่หลักศูนย์หมดเลยบ่มีแล้ว
ครับปู่
อ่า
อืม อันนี้ทำพิธีเมื่อใดปู่เลขเงินห้างนี่ปู่
อันนี้ก็เฮ็ดใบโดนแล้วล่ะเอาตั้งแต่ตัวงวดนะ
ครับปู่ โอ
เฮ็ดแต่ตัวงวด
้ ครับ
อันนั้นเงินห้างเงินเงินงูสิงสองหัว
ครับ
สวดไปแล้วเพิ่นก็ได้สองหัวคือกันกับงูสิงเอาก็ได้ตีไปหาแปดแปดหาไว้แม่นบ่เออนั่นน่ะ
ครับ ครับปู่
ก็ได้ตีไปแปดหาหาแปดไว้
ครับ
อ่าผู้มักอันตั้งนั้นมันก็ว่าเจ็ดหรือตีว่าสามหันหางเงาก็ว่าไป
ครับปู่อันนี้ก็ชัดอยู่ที่ปู่
อ่าศูนย์
ศูนย์เจ็ด
อ่าตัวนี้ก็ศูนย์คือกันมันนะ
ห้าแปด ครับผม
เอาเอาใจดูพี่เบิ่งเอา
อืม
อืม
อันนี้หาศูนย์หกสามมันบ่ค่ะปู
เออแมนเข้ากับจับเอาสองตัวเอา
ครับ
ค่ะ
เนาะ
อืม
อ่าผลสุดท้ายเนี่ย
อันนี้อันนี้เอาเตารีด
เตาเตารีดงอนไก่
เตารีดงอนไก่
อ่าตัวนี้เตารีดงอนไก่ที่เอามาสวดงวดก่อนได้หนึ่งเก้าหกกับสองศูนย์
ครับปู่
ค่ะ
เอออยู่ในน่ะเพิ่นจับมุนไปแล้วเพิ่
โอ
ค่ะ
นพากันจับมุนไป้แล้ว
ครับผม
มันมีใบเก่าเพิ่นอยู่เพิ่นพากันเขียนไว้อยู่ตัวเพิ่นเอาไปใส่กันเบิดบุ
ครับ
ผู้นั้นมาจับผู้นี้มาจับต่อไปนำอ่า
อืม อืมอืม
แต่ว่างวดนี้งวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี่แหละ
ครับ
ก็คือที่เน้นย้ำไปอยู่ในเตารีดงอนไก่คือเราเพราะว่างวดแรกเขาไปแล้วงวดสองต้อง
ครับ
เขาอีก
โอ้โห
ค่ะ
อ่า
ชัดนี่นี่ครับผม
อืม
เพราะว่าขั้นตัวใดเคยสวดเขาก็ต้องเขานะ
ครับ
ค่ะ
งวดที่มันออกหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้านั่นเป็นเงินล่อหาพศ อ่าสองสี่สี่สองงวดน่ะเอามาสวด
ครับปู่
สามงวดเข่าสามงวด
ครับ
วันนี้เพิ่นบ่ได้เอามาก็เลยได้เตารีดงอนไก่มาสวด
ครับ
ค่ะ แล้วเตารีดงอนไก่อยู่ใส่แล้วเจ้าค่ะ
เตารีดงอนไก่
ค่ะ
เตารีดงอนไก่เพิ่นเข้าไปแล้วของ
เพิ่นเอาอ๋อ
โอ้เพิ่นเอา
เพิ่นเนาะ
เพิ่นเอาอ๋อ
ไปแล้วโอ้
โยมเออโยมอยู่บ้าน
เพิ่นเอามาสวดมาปู
โอ้ค่ะ
เออเพิ่นเอามาสวด
ครับ
ก็เลยเอาไปให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นเขาขึ้นไปเนาะก็บ่อยากเอาไว้บางครั้งมัน
ครับ
ค่ะ
ก็บ่มีผู้อยู่นี้
ครับปู
อ่า
อืม
อืม
บางเทื่อผู้มีตีเร็วมือเร็วเนาะของเพิ่น
ละ ค่ะ
ครับโอ้ได้งวดที่แล้วได้หนึ่ง
หนึ่งเก้าหกตรงๆเลยหนึ่งเก้าหกแล้วก็สอง
เก้าหก โอ้ครับปู
อ๋อ
ศูนย์เห็นว่าที่เฮ็ดไว้วงกลมไว้นั่นล่ะ
ครับอืมอืมอื
ครับ
อืมแต่งวดนี้ก็ยังเน้นย้ำให้คือเรา
ม ครับผม
เน้นย้ำเตารีดหงอนไก่
ค่ะ
ครับ
เก้าดูอ่าคือเรา
อันนี้บ่ครับเตารีดหงอนไก่
นี่เตารีดนวลไก่
แม่นจ้ะ อ่าตัวนั้นเตารีด
นี่เนาะครับ
ครับ
หงอนไก่เพราะว่าเงินห้างหัวก็สวดเทื่อแรก
ครับปู
กะกะกะจักไปไหน
โอ้อัน อันนี้เงินห้างหัวกระสวดเท่าแรกศูนย์เจ็ดห้าแปดนี่บ่ค่ะ
แมนสวดเทื่อแรกเงินห้าง
โอ้ค่ะ
ครับ
อ่า เงินห้างสวดเจอแรกตัวนี้สวดอีกครั้งงวดที่สอง
อืม
วันที่สองครับปูเนาะ
แม่งวดที่มานี่แหละสิบหก
อืม
เก้าศูนย์หกสามบ่ปูเนี่ย
กะเอาเจ้าที่เฮ็ดไป
ครับหรือหาศูนย์หกสาม
อืม แต่ว่าปูก็จับไว้ให้หลายตัวแล้วก็หมุนกันอยู่ในละมันบ่หลายตัวดอกก็คือดึงตัวนั้นมาใส่สรุปแล้วมันก็สิเป็นแค่
ครับ หมุนอยู่นี่มาปู ครับ
สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่ไปจังซี่ล่ะอืม
ครับปู
ค่ะ
อืม
ตัวตัวเลขชัดเนาะ
เฮาเขาไปใส่ดุบิดเบิ่งให้ เอฟ ซี แอดมินผู้ออกแมวเฮาเอาไปเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
อ่าเอาไปตีเบิ่งค่ามัน
อืม
ได้ค่ามันถือท่านผู้ซื้อได้ก็ดีนำ
ครับผม
อ่า
ค่ะ
ลอตเตอรี่ คิดว่าช่วงนี้ก็คือสิอ่อนๆแน่แล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าอันหกสามนี่ก็ตรงกับอันที่ปูเน้นให้
อ่ะ แม่นจ้ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเลขที่ลงไปหันเอาอยู่ในนี่เมื่อ
ครับปู
แล้วก็ไปตรงกับ หวยซองห้าหมื่นมันก็ตรงกันอีกบัด
ครับปู
แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ตรงกับซองห้าหมื่นแล้วก็มาสวดตรงตัวเตารีดแล้วก็ไปตรงกับสูตรเลขคำนวณอีกบัด
ครับ
ค่ะ
คือซองห้าหมื่นมาแล้วก็หวยคำนวณมาขั้นเลขซุมนี้ที่ถือก็ขอให้สวดขึ้นมาให้ได้ตัวเดียวกัน
ครับปู
ก็ได้อีดีก็จักสิออกบ่ออกนะ
อืม
ครับอ
ค่ะ
แต่มันสิออกบ่ออก
ืม
แต่ว่าอยู่ในคลิปเฮาก็อัดไว้อยู่
ครับปู
อัดไว้อยู่ก็ว่างไว้ซื่อๆนี่ล่ะเขียนมันก็บ่ได้เขียนไปตามภาพจิตนาการในความดอก้
ครับปู โอ
เขียนเฮาก็ว่างไว้ซี่ล่ะเนี่ยเพิ่นก็ไป
ครับปู
ค่ะ
เองของเพิ่นนั่นล่ะอ่า
ครับ
ค่ะ
ผู้กันเฮาบ่เคยเบิ่งเคยเห็นเฮาก็ว่างไว้ซี่ล่ะเขียน
อืม ครับปู
อืมครับ
เออมันก็ขึ้นไปเองมันก็เพิ่นก็ไปจังซั่นให้
โอ้
ครับอ
นะ
อ๋อ
เอือเฮาก็บ่ได้ว่าสิไปวาดไปเขียนเอาคือ
ม
ปากกาเฮาล่ะแม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
เอาแต่ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณเบิ่ง
ค่ะ
นะ
ครับ
เอาไปเป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
การมีโชคมีลาภเฮา ก็ได้ ขุดน้ำบ่อกอศาลานำกัน
ครับปู
อ่า ขอให้บุญญาบารมีทุกคนก็ที่เกิดนะ
ค่ะ
ขอให้สายบุญทั้งหลายก็ให้พากันให้ได้เกิด
ค่ะ
อ่า
ครับ
ถ้ามีบุญเกิดก็ให้มันได้ร่วมได้สร้างช่วยกัน
ครับปู
อ่าอันใดมันก็บ่มีสิ่งแน่นอนมันก็เป็นรูปสมมุติอันนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาแค่สมมุติเอาความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ
ครับ
เนาะ เขาชอบกระจัดขัดเฮาก็ผ่านไป
ครับปู
ค่ะปู
แต่สุดท้ายแล้วคันแม่นโค้งโค้งสุดสุดสุดมืออื่นก็ออก
ค่ะ
<laughs>
กันเน้นไปทั้งเตารีดคือเก่านี่
ครับเน้นเนี่ยเตารีดเนาะปู
ค่ะ
ฟังเด้อ
เนาะ
ค่ะ
มีห้าศูนย์หกสาม
ครับผม ห้าศูนย์หกสาม
ค่ะ
อ่า
ครับ
มีห้าศูนย์หกสามคือจับไปให้แล้วก็คือจับศูนย์สาม ศูนย์หก
ค่ะ
ครับ
ศูนย์ห้าหกสาม
ครับ ครับปู
มีเท่านั้น อ่า
อืมค่ะ
ตัวตัวเติมใส่ก็คืออ่างอนไก่โอ้ยไอ เตารีดอ่า
เลขกันห้างบ่ปู
โอ้ยเออเลขเงินห้าง
ครับ
เติมใส่ก็คือ แปดห้าห้าแปดเท่านั้น
ครับชัดเนาะปูเนาะครับเนาะ
โอ้ค่ะ
แมน
ครับตัวนี้จะเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์สามกระไดที่ปู
แมน
ครับผม
ถ้าใจปูอยากหักหางมันออกเป็นศูนย์สามเพื่อนครับเตารีด
<laughs>
ค่ะ
นั่นนะอ่า
ครับโอ้อันนี้เลขเงินห้างทำพิธีครับท่านผู้ชมครับนี่ปูทำพิธี
อ่าเฮากับเบิ่งเอา
ครับ
อ่า
อันนี้งวดแรกมันบ่ครับ
จ้างวดแรกตัวนี้งวดแรกตัว
อ๋องวดแรก
ครับ
นี้งวดที่สองแล้ว
งวดที่สอง
ค่ะ อันนี้
อืม
ตาลีดงอนไก่เนาะค่ะ
อ่า
ร้านที่ว่างูสิงสองหัวนี่ค่ะ
ครับ
นั่นละนั่นละอันงูสิงสองหัว
นี่งูสิงสองหัว
โอ้ค่ะ
อ่าเป็นเงินเงินล่างงูสิงสองหัวนั่นน่ะ
ครับ
โอ้ค่ะ
ครับปู
มีสองหัวกระสวดขึ้นมาก็ได้สองหัวคือกันกันว่าหัวบ่ตัวกันก็ได้สิว่าจังได
ครับปู ตรงกับที่ปูเน้นไห้เลยนี่ครับเนี่ยแปดห้าห้าแปดเนี่ย
นั่นน่ะ เนี่ย
ครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นน่ะ
ผม
ตรงกันไปหมดทุกตัว
ครับ
อ่า
อืม
เป็นหยังคือว่า เจ็ดศูนย์คือบ่มีศูนย์เจ็ดคือบ่มีอันบ่มัก
ครับ บ่มากกว่าโนปู
ค่ะ
เออ
ครับ
บ่มัก บ่มักบ้านนี้อยู่เงินเตารีดไอ้อยู่เตารีดนี่สวดเป็นหยังหาตามคือบ่มีตามหาคือมีบ่มัก
ค่
ครับ
ผู้มักก็ซื้อเอา
ะ ค่ะ
ครับ
ผู้ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้นั่นว่า
<laughs> ครับเอาปูปูนี่ตีเป็นนะครับศูนย์เจ็ดหรือศูนย์สาม
ค่ะ
ปูก็สิใส่ไปศูนย์สามหูแล้วมันตรงกันกับเตารีด
ศูนย์สามห้าแปดนะปูครับ
แมน
ค่ะ
อ่า
นี่ครับ
ตีไปศูนย์สามห้าแปดที่
เลขเงินห้างปูทำพิธีครับผมแล้วก็เลขเตารีด
อ่า อ่า
เขาเขาเอ่ยว่าเตารีดยังปู
เตารีดโบราณ
เตารีดโบราณ
เตารีดโบราณหงอนไก่เก้ารู
ครับ
ตั้งแต่เฮาดังไฟทานแดงๆแม่นบ่
อ่าครับ
ค่ะ
เอาทานลงไปใส่ในเตารีดนั่นแม่นบ่
ปู ครับ
เออเพิ่นก็มาถูผ้าน่ะรีดถูผ้าตั้งแต่ก่อนเนาะพุ่นบ่ทันได้เกิด
ครับผม ครับ
อืม
แต่คนดอกเฮานั่งอยู่
อืม
แต่ผู้ออกมาหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วก็ว่าบ่ทันได้เกิดไป
ค่ะ
ครับปู
ค่ะ
เออบ่ทันได้เกิดไป
ครับ อืมอืม
นั่นน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้เกิดก็เอาที่เฮ็ดจังไดแม่นบ่
ครับ
อืม
งวดที่แล้วกันหนึ่งเก้าหกตรงๆนะปู
แม่นแต่ว่าเพิ่นเขียนไว้อยู่จักอยู่ใบใดเพิ่นเขียนไว้ให้อยู่เพิ่นเขียนไว้อยู่จักมันใบใดนั่นน่ะ
กับศูนย์สอง ครับปู
มันหลายคนมาจับโยมืมาจากโคราชเรามาจับมุนหมด
อ ม
เรามาเมียนมาหยังเอ้า
ครับ
แต่เอาแต่ผู้ที่เพิ่นสิเฮ็ดเนาะ
อืม ครับปู
ค่ะ
อ่าอันนั้นเราก็เอาไปเป็นภาพพจน์เอาไปใส่ดุลพินิจวิจารณญาณเบิ่ง
อืม ครับปู
เนาะ
ครับผม
เอาท้ายนี่ก็อันเงินห้างกับอ่า เตารีดเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็สรุปลงให้ได้ การนั่นล่ะมีห้าศูนย์
ครับ
หกสามนั่นน่ะ
ครับปู
เอาไปจับเอาผู้ใดมาเกยก็ไปจับเอาสลับสับเปลี่ยนเอา
ครับ
ค่ะ
อืม
มันก็ มันก็อยู่ในตามที่เขาปล่อยไปสู่ตัวนั่นแหละ
ครับ
อ่า มันก็เอาเอาแต่อยู่นี่ ปูโบทั้งใดมาปล่อยดอกที่ดังไม่ได้ใช้ก็สร้างนอกจากกองสลากที่โทรมาเท่านั้น
อืม ครับปู
ปูปล่อยตัวนี้นะฉันปูเขาจิปล่อยให้
ครับผม
ก็บอกไปมันบ่มีดอกแนวนั้น
ครับ
ครับ
เนาะ
ค่ะ
อ่าเอาท้ายก็ให้พากันลำด้วยลำด้วยเด้อวันที่หนึ่งนะเออวัน
อืม
ค่ะ
ที่สิบหกมิถุนายนหกหามืออื่น
ครับปู
ค่ะ
ขอให้พากันเป็นเศรษฐีในมือนี้เวลานี้ให้เป็นเศรษฐีตลอดกาล
สาธุค่ะปู่
ขอให้สุขีสุขขังสตังมีใส่กันเยอะๆถูกหวยด้วยเบอร์ลอตเตอรี่สิบหกมิถุนายน
ครับ
อ่าชอบกระจัดคัดกระพานอ่าให้ลำด้วยลำด้วยจ้ะสาธุ
ส
ครับสา
เจริญ
าธุ
สา
พรเด้
ค่ะ
อ
ธุครับปู
อ่า
ครับท่านผู้ชมครับแคปเอาครับผมปูสายเขมรครับโค้งสุดท้ายครับผมครับมีปูทำพิธีเหล็กเงินห้างครับตามที่ให้เห็นได้พี่น้องครับจะศูนย์เจ็ดห้าแปดหรือศูนย์สามห้าแปดครับแล้วแต่ตีเอาเด้อครับพี่น้องครับสองตัวตัดเอาครับจะศูนย์สามจะห้าแปดกับตรงกับเลขสองตัวที่ปูเน้นให้ครับแล้วก็เลขเตารีดโบราณครับนี่ปูทำพิธีครับงวดที่ผ่านมาหนึ่งเก้าหกตรงๆครับแล้วก็ศูนย์สองงวดนี้ครับพี่น้องชัดเจนห้าศูนย์หกสามนี่ครับบ่าวเถาเขียนให้เพื่อเอฟซีคุณพ่อคุณแม่นะครับเนาะสายตาบดีนี่ครับผมห้าศูนย์หกสามปูกระยำสองตัวตัดเอาครับผมจะหกสามจะห้าศูนย์แต่ปูเน้นที่ศูนย์สามกับห้าแปดครับพี่น้องสามตัวเจ็ดห้าแปดหรือศูนย์หกสามครับอ๋อครับฝากไว้สำนีครับท่านผู้ชมครับอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลน่องทองไหลเข้าสู่คนเด้อครับผมพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ